ยก1ถึง3ให้ดิเบล่าชนะ ยก4กับ5ให้พระจันทร์ฉาย
ในวันที่เดเบล่าชิงเข็มขัดกับพระจันทร์ฉาย ตอนนั้นได้ดูสดๆขณะที่ดูก็ให้คะแนนไปด้วยยก 1 ผมมองว่าเป็นของดิเบล่า ยก 2 จบยกปุ๊บผมมองเป็นของดิเบล่ายก 3 เป็นของดิเบล่ายก 4 มันก้ำกึ่ง ให้พระจันทร์ฉายก็ได้ให้ดิเบล่าก็ได้ แต่ก็มองว่าให้พระจันทร์ฉายละกัน ยกที่ 5 ก็ก้ำกึ่งอีก ก็ไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นของใครกันแน่ แต่ก็สามารถให้พระจันทร์ฉายได้ สรุปยก 1-3 ผมให้ดิเบล่ายก 4 กับยก 5 ให้พระจันทร์ฉาย จะให้ 3 ต่อ 2 ยกก็ได้ หรือจะให้ดิเบล่า 4 พระจันทร์ฉาย 1 ก็ได้ อันนี้ในมุมมองผมนะ คิกบ็อกซิ่งให้คุณจินตนาการถึงเซ็นเซอร์ที่อยู่ตามลำตัวต้นขาใบหน้า เตะติดแขนติดบังไม่เป็นคะแนน เพราะจิ้มไม่โดนเซ็นเซอร์ กดปุ่มเซ็นเซอร์ไม่โดน ไม่ได้คะแนน เตะไปติดบล็อกเตะไปอีกฝ่ายถอยทัน อีกฝ่ายจะถอยแค่ไหนก็แล้วแต่แหละ แต่เตะไม่โดนก็คือเตะไม่โดน เตะติดบังก็คือเตะติดบัง แต่มันจบลงแบบนี้
พระจันทร์ฉายกางเกงแดงดิเบล่าโอ้ยโดนวางแข้งไป เตะคืนแล้วก็ตามด้วยหมัด พระจันทร์ฉายปล่อยหมัดแล้วไม่โดน ดูให้ดีนะว่าใครกดปุ่มเซ็นเซอร์ได้ ใครเข้าเยอะกว่า เตะ low kick สวย แย็บโดน เตะมาติดแขน แย็บลำตัวโดน เนี่ยลงล่างแล้วขึ้นบนโดน พระจันทร์ฉายหวดมาทีหนึ่งแต่ว่าดิเบล่าคืนด้วยหมัด แล้วโอ้ยเตะมาแต่ว่าดิเบล่าก็ มักจะสวนคืนที่ใบหน้า แย็บมาติดแขน low kick สวย วางแข้งมาแล้วว่าโดนคืนที่ต้นขา แย็บแล้วก็ดึงทัน ลำตัวเข้า เตะมาติดแขน เตะคืน double แย็บ ขึ้นบนทันทีติดแขน ดิเบล่า 1-2 ยังไม่เข้า แต่ว่าโดนสกัดด้วยลูกถีบ ลูกจุกจิกก็มีนะครับของพระจันทร์ฉายวางแข้งไปในยกที่ 2 มาดูดิว่ายก 2 ของใคร ดิเบล่า โอ้ยพระจันทร์ฉายก็สูงนะแต่ติดการ์ด แย็บแล้วก็ดึง low kick อัดลำตัวเข้าของดิเบล่าแล้วก็นี่ขึ้นบนแต่ว่ายังไม่โดนครับลำตัวเข้าอีกแล้ว วางแข้งไปติดแขน วางแข้งไปติดบัง โอ้เตะขาแต่ว่าโดนสวนคืนที่ใบหน้า ดิเบล่า 1-2 ไม่โดน พระจันทร์ฉายก็รัวไม่โดนเหมือนกัน โอ้ยวางแข้งได้ แล้วก็โดนลำตัว โดนต้นขา ดิเบล่ารัวหมัด โอ้ยอัปเปอร์คัตไม่โดน แทง หมัดไปติดบัง ลำตัวได้ไหมอ่ะ low kick วางแข้งไปติดแขน เตะขาต่อยไปไม่โดนโดนเข่า วางไป ติดบัง วางไปติดบัง วางไปโอ้ยเข้าต้นขาหรือติดบังวะเมื่อกี้ ดูให้ทันนะ เตะไปก็ติดบัง ยกที่2เมื่อกี้นะของใครดูให้ดีเนี่ยดูภาพช้าอีกทีหนึ่ง แต่ภาพช้ามันบอกอะไรได้ไม่เยอะมันเป็นแค่ภาพสวยๆนะครับเพราะว่าใน ช่วงนั้นมันเกิดอะไรขึ้นเยอะนี่โดนเห็นไหม คือเวลาพระจันทร์ฉายต่อยเนี่ยเขาแอบจิ้มนะยก3ใครได้เดี๋ยวดูยกนี้นะนี่ยก3เตะไปไม่โดน เตะไปติดบัง ปั้งลำตัวได้ ขึ้นบนโอ้ยโดนนะเมื่อกี้ โอ้ยเย็บใบหน้าทีหนึ่งได้ นี่อย่าโดนเห็นไหมพระจันทร์ฉายเตะแต่ก็โดนหน้า โดนกดปุ่มที่หน้าเหมือนกันอ่ะ พระจันทร์ฉายเตะไปติดบัง ปั้งโอ้ยแล้วสวนคืนด้วยหมัดนะแทง แทงอีกละ โดนกดที่ลำตัวเข้าไหมเมื่อกี้หรือติดบังเตะไปติดแขน อุ้ย 1-2 แทงของพระจันทร์ฉายลงลำตัวเข้าเมื่อกี้ของพระจันทร์ฉาย 1-2 โดนกดที่ลำตัวอีกแล้ว อุ้ยจังหวะนี้ ของใครดูดิโอ้ยโดนดิเบล่าโดน แล้วแทงของพระจันทร์ฉาย โดนเตือนเรื่องของการกดคอลงมานะครับ ปังปังโอ้ยหวดไปติดแขนหวดไปติดแขน มานี่ดูภาพช้าครับหมดยกไปแล้วนะดูให้ดีเมื่อกี้ยกที่3นะของใคร ว่ามา เดี๋ยวไปดูโอ้ยนี่เห็นไหมเวลาเตะคือต้องเตรียมโดนเอาไว้ด้วยอ่ะเพราะโอ้ยนี่รัวที่ลำตัวครับยกที่4เดี๋ยวมาดูยก4ของใครนะ ปังอู้เข้าแทงโอ้แต่ว่าดีเบล่าก็เคาะลำตัวเคาะเคาะเคาะเห็นไหมต่อยลำตัว กดปุ่มอะ แทง ยับ low kick เข้ามาแทงแทงคืน แทงแทง แทงแล้วก็ เกี่ยวไว้อย่าให้อีกฝ่ายออกอาวุธนะครับ เข้ามาแทง ยกสี่นี่ของใครดูนะ ดิเบล่ารัวหมัดไปโอ้พระจันทร์ฉายรัวมาก็ไม่โดนเหมือนกันอี้โดนหมัดของดิเบล่าหวดไปดิเบล่าสวนคืนด้วยหมัดแทง แล้วก็นี่รัวหมัดที่ลำตัวครับ ปังโอ้ยหมัดขวาเข้า เตะไปของพระจันทร์ฉาย แล้วก็ดิเบล่า เตะล่างติดบังเตะไปเตะไปติดแขน แทง โอ้ยลูกแทงสวยๆเยอะนะยกสี่ให้ใครเมื่อกี้นะ ดูภาพช้าอีกทีหนึ่ง มาต่อยกห้ายกห้าของใครดูนะ เตะ low kick โอ้โหพระจันทร์ฉายแทง อุ้ยแต่ว่าโดนหมัด เตะ low kick ของดิเบล่ายับแล้วก็ตามด้วย low kick แล้วก็ตามด้วยหมัดสองหมัด พระจันทร์ฉายแทงเอ้ยด้วยโอ้โห รัวกี่หมัดวะเมื่อกี้ ปังแทง ต่อยไม่โดน ต่อยอุ้ย แต่หวดอันนี้เข้า ยับโอ้โหตามด้วย ฮุก ตามไป โอ้ยเข้า ปังโดนเข้าอีกแล้วที่ใบหน้า แต่ว่าพระจันทร์ฉายได้ช่วงล่างนะครับส่วนดิเบล่าเล่นตรงเล็งตรงหน้านี่เราก็รัวหมัดไป 3 4 5 หมัด เวลาที่ก่อนที่จะเข้ากอดแบบเนี้ยดิเบล่ามักที่จะรัวหมัดแต่ว่าพระจันทร์ฉายก็อาศัยลูกแทง ถีบสกัด ยับยับตาม และผู้ชนะพระจันทร์ฉาย
หลังจากจบเกมเสียงแตกทันทีคนไทยจำนวนมากมองว่าพระจันทร์ฉายนั้นสมควรชนะในต่างประเทศจำนวนมากมองว่าดิเบล่าเป็นฝ่ายชนะเช่นเดียวกับคุณชาตรีที่มองว่าพระจันทร์ฉายได้2ยกดิเบล่าได้3ยกดิเบล่าควรเป็นฝ่ายชนะและนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็ม สนคร street fight 1 นาทีพร้อมแล้วเช่นเคยดูเลย
ซินนักบาสนวมน้ำเงินส่วนนวมแดงนี่ตั้มเทคนิค ตั้ม คู่นี้เนี่ยตัวใหญ่เริ่มทั้งคู่นะครับ ในตำแหน่งเซนเตอร์นะนักบาสเซนเตอร์ดูเวลาต่อยมันจะเป็นยังไง มันจะง้างแขนออกหรือเปล่าดูดิ เอาสั้นๆ ให้พอได้รู้ ว่านักบาส ยังไง